สวัสดีครับ พบกับผมเพชรถามเองตอบเองนะครับ วันนี้จะมาถามแล้วก็ตอบในเรื่องของคำว่าเครื่องครับ เมื่อพูดถึงคำว่าเครื่องนะครับ ตามความหมายในพจนานุกรม แปลว่า สิ่งของ หรือสิ่งที่ประกอบกันขึ้นมา กลายเป็นชิ้น เป็นอัน เป็นองค์ขึ้นมาคำว่าเครื่องก็จะมีตำแหน่งอยู่สองที่คือคำว่าเครื่องที่นำหน้าแล้วก็เครื่องที่ตามหลังคำว่าเครื่องที่นำหน้าเช่นคำว่า เครื่องยนต์ เครื่องครัว เครื่องเรือ เครื่องเทศ เครื่องทรง เป็นต้นนะครับ และคำว่าเครื่องที่ตามหลังเช่นคำว่า พระเครื่อง ห้องเครื่อง ทรงเครื่อง เป็นต้น ดูตัวอย่าง เช่นคำว่า เครื่องยนต์ครับ สิ่งที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว มีหลาย ๆ สิ่งมารวมกัน เช่น ฟันเฟือง สายพาน เพลา ล้อ เมื่อสิ่งเหล่านั้นมาประกอบรวมกัน กลายเป็นเครื่องยนต์นั่นเอง และวันนี้นะครับมีสองคำที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเป็นคำที่เขียนเหมือนกัน แต่ว่าสลับตำแหน่งกันนะครับ คือคำว่า เครื่องทรงกับทรงเครื่องครับคำว่าเครื่องทรงเนี่ยจะหมายถึง เสื้อผ้าอาภรณ์ที่ใช้สวมใส่ ซึ่งในเครื่องทรงก็จะมีเสื้อผ้ามงกุฎฉลองพระบาท มีผ้านุ่ง มีผ้าคลุม เป็นต้นนะครับ เมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกนำมาสวมใส่ในร่างกายของพระมหากษัตริย์ก็จะเรียกว่า เครื่องทรง ส่วนคำว่าทรงเครื่องหมายถึงการทำให้มีความพิเศษมากขึ้น พระพุทธรูปทรงเครื่อง ก็จะหมายถึงพระพุทธรูปที่มีการสวมใส่เสื้อผ้าประดับประดามากขึ้น ประดับประดาด้วยเครื่องทรงเหมือนกษัตริย์ และคำว่าทรงเครื่องก็ใช้ในเรื่องเกี่ยวกับอาหารด้วยครับ เช่นข้าวต้มทรงเครื่องก็จะมีการใส่เครื่องปรุงใส่วัตถุดิบอื่น ๆ ให้มีความพิเศษขึ้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่กับเพชร The Answer ถามเองตอบเองในครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ